สวัสดีครับ หนุ่มก่อสร้างอยากทำเกษตร เดี๋ยววันนี้เรามีภารกิจอีกสวนหนึ่งนะครับ เป็นสวนที่อยู่ลึกที่สุดจากถนนนะครับสำหรับสวนนี้คือสวนสุขสันต์นะครับ ภารกิจของเราวันนี้ก็คือการนำเศษใบยางออกจากรางน้ำทั้งสองด้าน เพื่อเตรียมรองน้ำไว้สำหรับใช้ในฤดูฝนนี้นะครับ เนื่องด้วยว่าสวนนี้อยู่ไกลจากถนนมาก จึงไม่มีไฟฟ้าเข้าปั๊มน้ำก็เป็นพลังงานแสงอาทิตย์โซลาร์เซลล์ทำให้วันไหนแดดไม่ดี ก็ไม่มีกำลังในการปั๊มน้ำขึ้นมาเตรียมไว้ในถัง วิธีช่วยอีกวิธีหนึ่งที่ดีก็คือการเคลียร์ความสะอาดในรางน้ำเพื่อเตรียมน้ำไว้ใช้ อันนี้จะใช้เป็นน้ำใช้อย่างอื่นนะครับ เราจะไม่ได้เอามาใช้ดื่มนะครับ น้ำดื่มจะมีต่างหาก ส่วนกิ่งยางที่โน้มเข้าไปทับบนหลังคารางน้ำเราก็จะทำการตัดแต่งกิ่งออก แต่เราจะไม่ตัดเยอะนะครับ เพราะว่าจะทำให้ต้นไม้เสียหายได้ ต้นยางเสียหายได้ มีผลต่อน้ำยางนะครับ เราจะตัดออกเฉพาะกิ่งที่โน้มไปจริงๆนะครับ หลังจากตัดแต่งกิ่งได้เสร็จแล้ว เราก็จะขึ้นไปล้างรางน้ำอีกครั้งหนึ่งเพื่อให้มันสะอาดมากกว่าเดิม เพื่อน้ำจะได้ไหลสะดวกและก็ไม่มีฝุ่นตะกอนมากมายนะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชม สวัสดีครับ